Tell me 闇に消えた記憶探してるんだ。
เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว deck Cracking Dragon นั่นเองครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ไอ้เจ้าดำๆนี่แหละ ซึ่งการ์ดใบนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอจำกันได้นะ เพราะว่า Cracking Dragon เนี่ยเป็นตัวแรกครับในอนิเมะที่โดน Decode Talker ตบร่วงครับ <laughs> จำว่าตัวแรกเลยนะ เพราะว่า skill ไอ้ Cracking Dragon เนี่ยทำอะไร Decode Talker ไม่ได้เลย ตัว deck นี้ครับก็จะมีการผสมตัวของ Desperado Barrel Dragon นั่นเองครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็จะผสมไอ้นี่เข้าไปด้วยอ่าซึ่งเจ้า Desperado Barrel Dragon ครับไอ้ตระกูล Barrel Dragon เนี่ยก็เป็น ace monster ของไอ้เจ้า Bandit Keith เนอะจากภาคแรกไอ้ตัวละครที่มันเอาปืนไปจ่อหน้าเปกาซัสอ่ะคนน่าจะพอจำได้นะไอ้ตัวนั้นแหละ ก็ตอนนี้ครับก็ได้มีโอกาสเอากลับมาเล่นแล้วนะ ซึ่งจริงๆ ตอนแรกผมคิดว่า deck เนี้ยมันเป็น deck meme นะก็คือจับมาเล่นขำๆเล่นสนุกๆแก้เบื่อ แต่พอเล่นไปเล่นมาครับ เอาจริงนะมันก็สามารถเอาไปเล่น rank ได้นะ แต่ถ้าจะเล่น rank จริงๆเนี่ยผมคิดว่ายังก็ต้องมีตัวของ Desperado เนี่ยครับสามใบ ซึ่งมันอยู่ใน starter นะอย่างที่บอกไปอยู่ในบล็อกนี้ เพราะฉะนั้นท่านต้องเติมซื้อเอา อ่า ก็คือต้องเติมซื้อ แล้วก็มันจะมีตัวของ เอ็ม โฟร์ Blast Spider อันนี้อยู่บล็อกเดียวกันเลย ถ้าท่านซื้อมาเนี่ยก็จะได้ใบนี้สามใบด้วย ซึ่งใบนี้ถือว่าค่อนข้างเก่งนะเจ้า Spider ตัวเนี้ย อ่ะก็ถ้าใครสนแบบอยากเล่นจริงจังเนี่ยก็ลองซื้อ สามกล่องดูได้ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ มันก็ไม่ได้ meta มากเลยสำหรับ deck นี้เนาะ แต่ผมมีแค่สองใบนะทุกคนผมก็จะเอาออกไปนะ อ่ะผมก็ใส่แค่อย่างละสองพอ โอเคเนาะประมาณนี้ มาครับ เรามาเริ่มดู skill ดีกว่าครับ skill ที่ใช้ครับเป็น skill In the Name of the Hanoi ก็แปลไทยน่าจะประมาณว่าในนามของฮานอยใช่ไหมอ่าฮะประมาณนั้นแหละ ซึ่ง skill นี้ครับเป็น skill ของ Revolver นะ อันนี้ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันครับว่าจะมี skill support ตัวของ Cracking Dragon นะ เพราะว่า Cracking Dragon เนี่ยตัวประกอบเป็นคนใช้ไง แต่ถึงตัวประกอบไม่เข้าเนี่ยมันก็มี Revolver ที่เป็นหัวหน้าให้ใช้เนอะ <laughs> อันนี้ก็แปลกดีเนอะ skill In Name the Hanoi เนี่ยไม่มีเงื่อนไขการใช้งานครับ เพราะฉะนั้น deck คุณค่อนข้างอิสระครับ คุณใส่ monster กี่ใบก็ได้ คุณจะใส่การ์ดเวทกับดักกี่ใบก็ได้จัด deck ยังไงก็ได้ครับ อันนี้เรียกว่าดีมากไม่มีเงื่อนไข Skill In the Name of Hanoi นะครับจะเป็น skill แบบ step up นะ ก็คือมันจะมีให้ใช้สาม step ครับ ก็พอเราใช้ skill แรกเสร็จครับ มันจะเปลี่ยนเป็น step สอง พอ step สองเสร็จครับ มันจะเปลี่ยนเป็น step สามอ่ามันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ง่ายๆเลย โดย skill นี้ครับจะใช้งานได้แค่ turn หนึ่งครั้งนะ แล้วก็ไอ้สาม step เนี่ยครับจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อการ duel เนาะนะฮะ ก็ step แรกครับ ก็คือใช้ครั้งแรก แสดงตัวของ Cracking Dragon จากมือครับ ก็คือตัวนี้ พอแสดงเสร็จครับ turn เนี้ยเราสามารถเชิญ Cracking Dragon ครับ แบบไม่ต้องสังเวยได้ ซึ่งมันนับว่าเป็นการเชิญแบบปกตินะอ่าก็คือลงแบบไม่ต้องสังเวย ถือว่าดีมาก เพราะว่า Cracking Dragon เนี่ยเป็นเวลแปด แล้วก็ step ที่สองครับก็คือหลังจาก turn ที่แล้วครับเราก็ skill แรกเสร็จไป พอเข้า turn ที่สองปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเป็นเอฟเฟกต์สองและเอฟเฟกต์สองก็คือให้เอา monster ธาตุมืดสองใบในมือแล้วครับกลับเข้า deck แล้วก็เพิ่มตัวของ Hack Wyvern กับ Jack Wyvern ครับสองใบได้จากนอก deck ครับขึ้นมือเรา ซึ่งเอาจริงนะ skill ที่สองเนี่ยใช้ค่อนข้างยากพูดตามตรงนะเพราะมันต้องเอา monster มืดสองตัวกลับเข้า deck ไง แล้วก็ step สุดท้ายครับคือ step ที่สามก็คือเราต้องผ่าน step สองมาก่อนนะถึงจะใช้ได้ ให้กดใช้ skill นี้เนาะก็พอกดปุ๊บเนี่ยตัว Cracking Dragon ของเราครับ พลังโจมตีครับจะเพิ่มขึ้น สามร้อย ตามจำนวน monster ธาตุมืดบน field เรา ก็ถ้ามีตัวหนึ่งบวก สามร้อย สองตัวบวก หกร้อย สามตัวบวก เก้าร้อย ซึ่งบวกจนจบ turn นะอ่าบวกแค่ turn เดียว เอาจริงก็ไม่ค่อยดีอะไรมากนะหลักๆครับเราจะใช้แค่ skill แรกครับคือ step หนึ่ง อัญเชิญ Cracking Dragon แบบไม่ต้องสังเวยแค่นั้นแหละ <laughs> ไอ้ step สอง step สามครับช่างมันไม่ต้องใช้หรอก <laughs> ใช้แค่อันแรกก็พอแล้ว โอเคครับ ส่วนตัว deck ครับก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะก็คือจัดผสมกับตัวของ Desperado Barrel Dragon ซึ่ง Desperado Barrel Dragon ครับก็จะเป็น deck เผ่าเครื่องจักรธาตุมืดนั่นเอง ก็ deck เราครับเน้นไปทางธีมเครื่องจักรธาตุมืดง่ายๆนะฮะ Desperado ครับมีความสามารถถ้า monster เผ่าเครื่องจักรธาตุมืดของเราถูกทำลาย จาก battle หรือเอฟเฟกก็ได้นะ อาจจะไม่ใส่กันนะจากมือลงมาได้เลยครับ ก็เป็นเอฟเฟกลงฟรีถ้าเห็นเพื่อนตาย แล้วก็มีความสามารถครับในช่วง Battle Phase turn ใครก็ได้นะ turn ละครั้งเราสามารถทำการทอยเหรียญครับสามเหรียญแล้วก็ทำลายการ์ด monster ที่หงายหน้าบน field ครับตามจำนวนเหรียญที่ออกหัวอ่าก็คือมันจะมีหัวก้อยใช่ป่ะเวลาทอยเหรียญครับสมมติมันมันออกหัวสองทำลายสองใบ ถ้าออกหัวหนึ่งก็ทำลายได้ใบหนึ่งถ้าออกหัวสามครับก็ทำลายสูงสุดสามใบเลยอ่าประมาณนั้น แล้วก็มีของแถมครับก็คือถ้าใช้ skill เนี้ยทอยได้หัวสามหัวใช่ไหมจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเป็นของแถมด้วย แต่อันนี้ก็อย่าหวังมากนะเพราะว่าการที่จะออกหัวสามเนี่ยมันยากถ้าถ้าไม่มี skill ช่วยในการทอยเหรียญนะ หรือถ้าหรือหรือถ้าใครเป็นคนดวงดีมากเนี่ยก็อาจจะเจอบ่อยนะไอหัวสามเนี่ย แล้วก็ skill สุดท้ายครับ ถ้าการ์ดถูกส่งลงสุสานเนอะเราสามารถค้นหา monster เวลเจ็ดหรือต่ำกว่าครับ ที่มีเอฟเฟกต์การ์ดทอยเหรียญจาก deck ขึ้นมือได้ ซึ่งวิธีเช็คครับก็ง่ายๆครับ ให้คุณกดมาที่ Related Card อ่ะก็คือการ์ดพวกนี้ทั้งหมดครับจะเป็นการ์ดที่มีความสามารถในการทอยเหรียญนะฮะก็คือสามารถหาจาก skill ตัวของบาเรลขึ้นมือได้ แต่เอฟเฟกต์สุดท้ายเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าตัวนี้มันเป็นค่อนข้างเป็นตัวปิดใช้ว่าตัวปิดเลยก็ได้อ่ะ แล้วก็ตัวต่อมาครับตัวของ Twin Barrel Dragon ไอ้นี่ก็ชื่อบาเรลนะ <laughs> ตัวนี้ครับเมื่อลงสนามนะเลือกการ์ดอีกฝ่ายใบหนึ่งครับทำการทอยเหรียญสองเหรียญถ้าทอยได้หัวสองหัวครับทำลายการ์ดนั้นทิ้งเลย ต้องได้หัวสองนะ ถ้าได้เป็นหัวก้อยไม่ทำลาย ก้อยก้อยไม่ทำลายครับ เอาจริงก็ใช้ยากถ้าพูดตรงๆนะใช้ยากอยู่ เพราะต้องหัวสองไงนะฮะ แล้วก็มาที่ตัวหลักของคลิปนี้ครับ <laughs> จริงๆมันควรเป็นตัวหลักนะ แต่ด้วยการที่ผสมกับ Desperado เนี่ย Desperado มันเหมือนจะแย่งซีนนิดนึงอ่ะ Cracking Dragon ครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ เรามี skill Name of Hanoi ครับ สามารถอัญเชิญแบบไม่ต้องสังเวยได้ ซึ่ง Cracking Dragon เนี่ย จะใส่ สอง หรือ สาม ก็ได้นะ แต่ผมคิดว่า สอง ใบพอนะ แล้วไปเน้นตัวของ Desperado สามใบน่าจะดีกว่า อันนี้ สาม ใบ อันนี้ สอง ใบ อันนี้เขาคิดผมนะ ก็ตัวนี้ครับ ไม่ถูกทำลายจาก battle ด้วย monster ที่มีเลเวลเท่ากับตัวนี้หรือต่ำกว่า อ่ะ ก็สมมติตัวเนี้ยมันเวลแปดใช่ไหม ก็ monster เวลแปดครับ จะไม่สามารถทำลายตัวนี้ได้ ซึ่งเวลปัจจุบันของมันคือเวลแปดอ่ะก็ต้องให้เวลเก้าเวลสิบมาตีมันถึงมันจะตายประมาณนั้น แล้วก็มีความสามารถครับ เมื่อศัตรูทำการอัญเชิญ monster หนึ่งตัว ต้องใช้คำว่า หนึ่ง ตัวนะ ลงมาบน field เราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ครับ ก็คือลดพลังโจมตีของตัวนั้นครับ ลง สองร้อย ต่อหนึ่งเลเวล ก็สมมติมันเป็นเวลแปดก็ลดพันหกเวลห้าลดพันหนึ่งเวลหนึ่งลดสองร้อยอ่าประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะลด life point ศัตรูครับ เท่ากับพลังโจมตีที่ลดไปครึ่งหนึ่ง สมมุติเราลดไปพันหกใช่ไหมไอ้ monster ตัวนั้นอ่ะลดพันหกก็จะเข้าศัตรูแปดร้อยถ้าลดไปพันหนึ่งครับ ก็จะเข้าศัตรูห้าร้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับ ตัวเนี้ยมันใช้ได้กับแค่ monster ที่มีเลเวล ไอ้พวก monster link monster Xyz ครับ ไอ้พวกเนี้ยใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่า link กับ Xyz ไม่มีเลเวล <laughs> อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมมันทำลาย Decode Talker ไม่ได้นะ เพราะว่า Decode Talker มันไม่มีเวลนั่นเอง แล้วก็ เอ็ม โฟร์ Spider ครับ มีความสามารถ สอง อย่างครับ เอฟเฟกต์แรกเลือก monster เผ่าเครื่องจักรธาตุมืดมา field เราใบหนึ่ง แล้วก็การ์ดศัตรูที่หงายหน้าใบหนึ่งครับทำลายทิ้งทั้งคู่ ก็คือยิงทิ้งคนละหนึ่งเลย แล้วก็อีกความสามารถครับ ถ้า monster เครื่องจักรธาตุมืดของเราครับทำลาย monster ศัตรูจากการ battle หรือเอฟเฟกต์ลงสุสานได้ คุณสามารถลด life point ศัตรูครับ เท่ากับครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตัวนั้น เอฟเฟกต์ทั้งสองอย่างของการนี้ครับ ใช้งานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง ก็ เอ็ม โฟร์ Spider เนี่ย เป็นตัว support ตัวของ Desperado ดีมากอ่ะฮะ เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ยิง monster แล้วก็ระเบิดการ์ดตัวเองทิ้งได้ มันทำให้สามารถลงตัวเนี้ยมาตีต่อได้ประมาณนี้เนาะอ่าเลยค่อนข้างสำคัญครับ ก็แนะนำใส่สามใบ ซึ่งมันก็อยู่บล็อกเดียวกับ Desperado แหละ ถ้าใครเติมซื้อมา สามกล่องก็คือสบายเลยได้อย่างละสาม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับไอตัวนี้ครับมีความสามารถ flip จั่วหนึ่งใบแค่นั้นแหละ ผมใส่มาเอามาจั่วหา Desperado กับตัวของ Cracking นะ เพราะว่าเรามีไม่ครบสามไงอ่ะก็เลยใส่ใบนี้มา ส่วนที่เหลือครับต้องยอมรับว่า deck เนี้ยที่ว่างเหลือเยอะมากทำให้เราสามารถใส่การ์ดสามัญน่ะได้โคตรเยอะเลยใช้คำว่าโคตรเยอะเลยนะ เพราะว่าการ์ดมันไม่ค่อยมีอะไรใส่ไง อย่างที่เห็นครับผมใส่การ์ดสามัญมาเต็มเลยนะ มีไซโคนสองคอมิกหนึ่งฮอกจริงๆฮอกเนี่ยผมแนะนำให้ใส่มา สอง ใบนะ อย่างน้อย เพราะว่า Cracking Dragon เนี่ยมันจุดอ่อนเรื่องเวทกับดักไง Desperado ก็เหมือนกัน อ่าไอ้สองใบเนี่ยมันเกิดมาเพื่อฆ่า monster อยู่แล้ว ถ้าเรามีฮอกมาช่วย support ในการกันเวทกับดักเนี่ยจะดีมากนะฮะ แล้วก็ไฮแอปโลบอันนี้ผมใส่มาเพื่อเอามาหาพวกนี้แหละไอ้สองใบเนี่ย <laughs> เอามาหาพวกนี้แหละ แล้วก็กับดักครับกับดักจริงๆอ่ะสามารถใส่พวก Meta Trap ได้ อุปกรณ์ดีดตัว Clock Down แล้วก็ใบสุดท้ายอะไร Ice Dragon ไม่รู้จำชื่อไม่เคยได้ไอ้สามใบนี้สามารถใส่ได้เพราะ deck เราไม่มีการ limit เลย แต่ผมไม่มีสักใบนะที่พูดมาเนี่ย ก็เลยใส่เป็นตัวของการ์ดมีม Magic Cylinder แล้วก็ Balanced Mirror Force สองใบนี้ครับเป็นการ์ดโปรดของ Revolver นะ <laughs> โดยเฉพาะ Mirror Force นะใช้บ่อยมาก <laughs> แล้วก็ที่เหลือครับเป็น Warning Point Trap Hole แล้วก็ ดี วาย Watch แล้วก็ใบนี้ครับ อันนี้เป็นการ์ดที่เอาไว้ได้กับ deck theme เผ่าครับค่อนข้างดีนะอ่าสามารถเชิญพิเศษครับ monster ที่มีเผ่าเดียวกับบน field ได้ตัวหนึ่งจากมือจากสุสานลงมาได้เลย แล้วก็การ์ดนะครับถ้ามันมอบอยู่ใช่ไหมแล้วมันโดนทำลายใช่ไหมมันสามารถเอาการ์ดนะครับจากใน deck มาเซตได้เพราะฉะนั้นใบนี้แนะนำให้ใส่สองใบครับแต่ผมมีแค่ใบเดียวนะก็เลยใส่แค่ใบเดียวพออ่าก็ประมาณนี้เนาะส่วนเรื่อง extra เลยครับพูดตรงๆว่าใส่อะไรก็ได้ครับใส่ใส่ไปเถอะนะผมก็ใส่มาเป็น Galaxy Eye Cipher เพราะว่ามันเป็นเวลแปดอ่ะสองใบนี้เป็นเวลแปดไงก็ มีโอกาสได้เรียก และแน่นอนครับ ถ้ามีไซเฟอร์ก็ต้องมีเซตมัน ก็คือมีไซเฟอร์เบลดวิงแล้วก็ตัวของฟอร์เมอร์ต้องมีเซตมันเนอะอ่ะ แล้วก็มีตัวดักไม่เรียกกับแมงมุม มีเวลซี่นะ มีตัวของบาเรลกับตัวของเอ็มโฟบัสสไปเดอร์นะฮะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นลิงก์เนอะมี หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นพวก extra deck สามัญนะ ซึ่งปกติไม่ค่อยได้ใช้ครับ deck เราเนี่ยจะเอียงไปทางพวกตัวของเดพรโดกับ Cracking มากกว่าไง และ deck เราเนี่ยไม่ค่อยมี skill special summon อยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เรียกลิงก์สามเท่าไหร่ถ้าพูดตรงๆนะเอ็กซิก็ยังเรียกยากนะถ้าพูดตรงๆอ่า โอเค ก็คงประมาณนี้นะ ถ้าพร้อมเราก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย มาโชว์พลังของ Cracking Dragon หน่อย มาครับ อันนี้เราได้เป็นไฟล์เริ่มหลังนะครับ เราเจอตัวของมุตโตยูกิภาค ดี เอส โอ ดี เนาะ ก็มืออันนี้ครับค่อนข้างสวยเลยนะถ้าพูดตรงๆ อันนี้คือ combo ดีมาก มีทั้ง Cracking Dragon กับตัวของ Desperado นั่นเองนะฮะ มาครับ เราได้เป็นไฟล์เริ่มหลัง อีกไฟล์แรกเป็นตัวของ Deck Black Magician นะ ซึ่งตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมเจอ Black Magician เยอะมาก <laughs> เพราะว่า starter ใหม่มันมาเนอะก็ไม่แปลก อันนี้เขาใช้ combo ผ่านมือเนอะก็คือ Spellbook search ตัวของ Spell จั่วมา ลมตัว Magician Rod ครับ search วงแหวนเนอะนะฮะแล้วก็ใช้การ์ด Spellbook จั่วนะ ทิ้งเพื่อนแล้วจั่วสองอ่ะฮะ แล้วก็วางวงแหวนครับ เขาไม่เจอนะ แล้วก็มาการ์ดสองใบจบ turn มาครับ เข้า turn จั่วมาปึ๊บใช้ skill Name of Hanoi ครับ skill แรกเนอะก็แสดง Cracking Dragon ครับ แล้วก็ turn นี้อัญเชิญแบบไม่ต้องสั่งไว้ได้ ลงไปครับ Cracking Dragon อีเค มี voice line นะแต่ไม่มีแอนิเมชัน ศัตรูเปิดตัวของแพนซิลาจอมเวทนะฮะก็แน่นอนครับเขาจะเชิญ Black Magician มา แต่ตอนนี้ครับเราเรียกว่าโชคดีครับ เรามีตัวของ Cosmic Cyclone เนอะ จ่ายพันหนึ่งครับรีมูฟไป อันนี้เขาเล่น deck เป็นสายเก่าเนอะ เลยใช้เป็นตัวของศิลา จริงๆ Magician เนี่ยมีค่อนข้างหลายสายเนอะ <laughs> นะครับเอาไปสามพันครับ ซึ่งครับเราโดนการ์ดมีมครับ นั่นคือ Magic Cylinder <laughs> ไม่เป็นไรครับยูกิมันก็เคยใช้นะหรือไม่ใช่แค่รีวอลเวอร์ใช้อ่ะก็เจ็บหนักนะได้เหลือพันห้า มาครับ เขาเจอศัตรูครับจั่วอันนี้เขาเล่นเป็น skill Fusion Paladin นะก็เขาอาจจะกำลังลอง skill แปลกๆมั้งเป็น deck สาย Black Paladin นะ skill นี้ เอากับพอเดครับแล้วก็เสกฟิวชั่นขึ้นมือใช่ไหมเอาไม่ใช่เว้ยเสก Blaster Blader อ๋อแล้วก็มอบฟิวชั่นอ่ะถูกแล้ว แล้วก็เปิดฟิวชั่นครับ เรียกเป็นตัวของ Black Paladin เนอะโดยใช้วัตถุดิบจากในมือซึ่งแน่นอนครับว่าตัวของ Black Paladin เนี่ยเป็น monster ที่มีเลเวลครับเพราะฉะนั้น skill ของ ตัว Cracking Dragon จะเกิดครับก็คือเมื่อมีการลง monster ตัวเดียวเนอะเอฟเฟกครับลดพลังเวลละสองร้อย Black Paladin เป็นเวลแปดครับก็คือลดไปพันหกแล้วก็เข้ารัดศัตรูครึ่งหนึ่งก็คือเข้าไปแปดร้อยแล้วก็ศัตรูยอมแพ้นะก็คิดว่าน่าจะเล่นพลาด <laughs> เออแล้วก็ Cracking Dragon มันเผ่าเครื่องจักรนะทุกคนไม่ใช่เผ่ามังกรนะถึงมันชื่อ Dragon ก็ตามแต่จริงยังไง Black Paladin มันก็สู้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันบวกแค่ใบละห้าร้อยเองนะเออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีแผนอะไรนะ โอเคครับรอบนี้เราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังเหมือนเดิมนะ รอบนี้เราเจอ skill ใหม่ของยูกิครับ Magician Magic เนอะก็เป็น deck ใหม่เลยอ่ะซึ่งรอบนี้ครับเราก็ยังดีครับมีตัวของ Cracking Dragon นะแต่เมื่อกี้มี Desperado ด้วยก็คือจะดีกว่า skill Magician Magic ครับก็เป็น skill เปลี่ยนมือใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะฮะเอา Magician Girl กับฮอตเดย์ครับแล้วก็เสกไอตัวทองอ่ะไอตัวนี้เนาะมันคือตัวอะไรผมไม่รู้จักเลย <laughs> แล้วก็ได้ Magician Girl คืนเหรอโอเคดีเนาะทิ้งมือหนึ่งครับอัญเชิญตัว Magician Girl สีแทนมานะ สาวแก้วแล้วกัน <laughs> เรียกนี้ดีกว่ามันเมื่อลงครับหยิบ Black Magician ได้เนาะ อ่าแล้วก็ skill ใหม่ของยูกิเนาะสามารถทำการเชิญ Black Magician แบบไม่ต้องสังเวยได้ นะนี่แต่มีข้อเสียครับคือเธอศัตรูเราไม่สามารถเชิญ monster แบบพิเศษได้ใช่ไหมผมจะไม่ผิด แล้วเขาก็มอบการ์ดอ๋อไม่ใช่ใช้โดตาอีกทีไม่ออนครับ ก็คือการ์ดฟิวชั่นง่ายๆเลยเปลี่ยนเป็น monster fusion ครับเป็น Dark Cavalier ครับหลักๆมี skill negate การ target ได้นะใบนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยเนโควาเล่นะคิดว่าคงเอามาแก้ทาง Phantom Knight นะแต่เนโควาเล่เราเนี่ยไม่มีผลกับเราเลยนะ <laughs> deck เราไม่เล่นสุสานอยู่แล้ว skill แรกของ Name of Hanoi ครับโชว์ Cracking ไปอ่ะเชิญมาไม่ต้องสังเวยครับก็ลงไปเลย Cracking Dragon แล้วก็มอบการ์ดสองใบซึ่งรอบนี้เรามี Magic Cylinder ด้วยนะอ่า ตีไปครับตีเสาแก้วก่อนนะเพราะว่ามันมี skill ปั๊มพลังใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเออไม่หรอกผมตีไปเพราะว่าพลังมันสู้ตัวนี้ไม่ได้อันนี้สามพันสองนะ <laughs> จริงตัวของ Dark Cavalier เนี่ยเป็นเวลแปดเนอะคือถึงเขาตีมาเนี่ย Cracking Dragon ผมผมก็ไม่ตายนะเพราะว่า Cracking เนี่ยไม่ถูกทำลายจาก battle ด้วย monster ที่มีเลเวลเท่ากับตัวนี้หรือต่ำกว่าซึ่งตัวนี้คือเวลแปดอันนี้คือแปดเหมือนกันก็คือตัวเนี้ยมันจะไม่ตาย เขาลงตัวไอ้ทองมานะไอ้ทองเมื่อลงครับ search การ์ดใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดผมจะให้เป็น Cracking Dragon ครับเมื่อศัตรูลง monster ตัวเดียวนะลดเวลละสองร้อยซึ่งมันคือเวลหนึ่งก็ลดแค่สองร้อยแล้วก็เข้า life ศัตรูแค่ร้อยเดียว <laughs> ถ้าเวลน้อยมันจะไม่เก่งนะ Cracking เนี่ยยิ่งเป็น Magician Dimension นะซึ่งถ้าเขามี monster Magician เนี่ยผมน่าจะชิบหายเขาตีมาครับแน่นอนครับเราเปิดการ์ด beam ของ Revolver ครับ Magic Cylinder ยกเลิกการโจมตีครับแล้วก็เข้า life ศัตรูนะศัตรูใช้ skill ของ Dark Cavalier ครับคือการ negate การ target ซึ่งผมจงใจเปิดครับเพื่อใช้ ดี วาย Watch ทิ้งมือหนึ่งไปครับเพื่อ negate เฟอร์ monster อ่ะ ซึ่งเขาใส่ super fusion นะคนนี้ <laughs> อ่ะแล้วเขาก็ตีมานะ เพราะว่าไอ้นี่เป็น Dimension Magic เขาแพ้แล้วไงง่ายๆ <laughs> นะครับเดินเจอครับก็หมอบกราฟไปอ่ะลงบาเร็วไปครับ อันนี้ต้องทอยให้ได้หัวสองนะ ถ้าไม่เอาหัวสองคือเอฟเฟกต์ไม่เกิดนะ อ่ะก็ตีปิดเกมนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ยังไม่ได้โชว์ combo ของตัว Desperado นะ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ คือถ้า Cracking ตายเนี่ยก็แค่เล็ก Desperado ประมาณนั้นแหละง่ายๆ มาครับได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับ เจอตัวของยูกินะครับ จะเป็น deck Black Magician หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่เว้ย มาโอเค โอ้โห มือรอบนี้ครับ ไม่มีตัวของ Cracking หรือ Desperado เลยเนาะ อันนี้ก็ชิบหายแล้ว ไม่โอ้โห วงแหวน แล้วเราได้เริ่มหลังเลยนะ อันนี้น่าจะแพ้แล้ววะ <laughs> ถ้าเราได้เริ่มก่อนน่าจะแก้ทางมันได้อยู่ เจอไหมเนี่ยวงแหวน เป็นศิลาครับ โอเค ถ้าเจอถ้าเรามีไซโคนนี่น่าจะได้เปรียบ ตัวไซโคนได้ไหม <laughs> พอตออฟโอเค เฮ้ย เราก็ใส่นะทำไมไม่ขึ้นมือเลยวะเนี่ย โอ้มีเป็นเช่นล็อตว่ะ เขาโชคดีมาก เราชิบหายแล้วทุกคน <laughs> เรากำลังจะตาย เอ้า ไม่หยิบล็อตเหรอ หยิบไม่ใช่เชี่ยนะ เออ แปลคนดีเว้ย อ๋อ อันนี้ศิลาใช่ไหมก็เดินจั่วโอ้เดสพอโดเฮ้ย ถ้ามัน อ่ะโอเค มันทำได้นะ โอเค ใช้ได้อยู่ครับ อันเชิญตัวของ Blast Spider ไป อันนี้เราจะได้เล่นตัวของ Desperado แล้ว เสียดายไม่มี Cracking Cracking <laughs> ไม่ขึ้น Eternal Soul ครับ เรามีหอกเรามีหอกไม่ต้องกลัวครับ โอเค นั่นแหละ ลงมาเลยพี่ ลงมาเลยนั่นแหละ อะไรแล้วมีหอกจ้า แล้วผมไว้กับดักครับ นี่ โชคดีนะขึ้นมือพอดี <laughs> จริงๆไซโคนขึ้นก็ได้นะ แล้วก็ skill ของ Blast Spider ครับทำลายตัวเอง แล้วก็การ์ดไงหน้าครับ แน่นอน ไปซะ Eternal Soul แล้วก็ระเบิดมันตัวเองทิ้ง จากนั้นเตพโรโดครับถ้าเห็น monster เครื่องจักรถูกทำลายเนอะอัญเชิญวิเศษลงมาจากมือได้ เลย Desperado Barrel Dragon อ่าระเบิดตัวเองทิ้งเนอะข้อเสียของเจ้าศิลา เราจะมอบใบนี้ไปครับ <laughs> ผมคิดว่าผมน่าจะไม่มอบไปได้หรอก เพราะว่าผมจะเก็บไว้ในเกม monster ดีกว่า battle ครับสองพันแปดจุกๆครับ เฮ้ยทำไมขึ้น chain วะอู้มีไขลอย อืมวันนี้น่าจะมอบไปนะ ถ้าเจออย่างนี้ จะเพลินจะเพลิน เราเสียเปรียบแล้ว สิมันจะแก้เกมยังไง โอเคอ๋อมันมีไขลอยอยู่ใบหนึ่ง นะครับเข้า turn จั่ว หมดเริ่มเลยแท็บโพเหรอ ผมว่าผมจะมอบไปดิ แท็บโพผมจะเก็บไว้ทิ้งจาก skill ดีวอร์ด นะครับ เข้า battle เลย ไปครับ ให้เขาใช้ไขลอยใบที่สอง อ่าไม่ใช่มัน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 จบเกมไม่ได้ จบเถอะละเอาไว้แก้พวกไม้กวาดดีกว่านะไอตัวไม้กวาด เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะรอตัวไม้กวาดแหละ มันก็ตัวพวก spellbook นั่นแหละเออผมกำลังรออยู่พอดี มาครับ skill ใบนี้ค่อนข้างเก่งนะเนี่ย <laughs> เสียดายนะการ์ดมันเก้าไปหน่อยใบนี้ มันอยู่บล็อกเก้านะใบนี้ นะครับเราใช้ ดี วาย วัน Negate ไป ยังไงเอ่ย โอเค เองจะมีใครรอใบที่สองไหมเขาเดินจั่ว ไม่มี Cracking เลยไว้ตานี่ <laughs> อาใช้ตัวของ Twin Barrel ไปครับ เอฟเฟก Twin Barrel เลือกวงแหวนหัวสองไหมถ้าหัวสองคือได้ทำลายครับ เอ้ยหัวสองนี่ว่ะ เอาไม่ใช่ <laughs> หัวก้อยอันนี้คือไม่ได้อะไรเลยเนาะ battle ครับ พันเจ็ดครับ เอ้ยมีอีกใบว่ะ เขาไม่ใครรอดโอ้โห โอเค เองเป็นใครวะเนี่ย จะเปิดอันนี้มาตีอีกรอบไปนะแต่ life เขายังไม่หมดจุดดีอ่ะแต่เพลินเลยไม่เปิดดีกว่า ตอนนี้เขาก็เสียเปรียบอะนะ ไม้กวาดเขาเหลือสองใบใน deck ผมว่าคงไม่ได้นะถ้าได้ผมน่าจะแพ้ว่ะ เพราะว่าเราไม่เหลืออะไรโอเคเยี่ยม <laughs> โอเคเกือบไปนะ โอเคมาครับได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน อ่าดูสิ มือเป็นยังไง อีกฝ่ายเป็น skill Grid ครับโดนทีเดียวไม่ตายเนาะโอ้โอเคครับรอบนี้แบบดีมากครับมี Cracking กับ Desperado Barrel อ่ะ มาครับก็ skill ของเรา In Name of Hanoi step แรกครับก็คือโชว์ Cracking turn นี้อาจเชิญแบบไม่ต้องสั่งเวยได้ก็ลงไปเลยครับ Cracking Dragon อี เค Cracking Dragon แล้วก็มอบ comic ไป แต่น่าเสียดายครับไม่มีกับดักเลยนะจบ turn ดันขึ้นตัวของ เอ็ม โฟร์ มา โอเคครับศัตรูเป็น deck Magician ครับโอ้คลิปนี้ผมเจอ Magician เยอะมากอะเนี่ย แน่นอนครับใช้ comic ไปเลย วงแหวนใช้งานได้แค่ turn ละใบเนอะ แล้วก็ที่ผมใช้ไปเลยก็คือ เขาจะไม่ได้การ์ดเพิ่มด้วยแล้วก็ไม่ได้ดู deck ก็เลยเปิดไปเลยดีกว่า แต่เขาใช้เป็น Grid นะถ้าเป็น Grid อาจจะเป็น Magician สายเก่าหรือเปล่า Magician Lot ครับ เอฟเฟกของ Cracking Dragon ถ้าศัตรูลง monster มาตัวเดียว ลดพลังโจมตีเท่ากับเลเวลมันคูณด้วยเวลละสองร้อย ก็ลดไปหกร้อยแล้วก็เข้า life ครึ่งหนึ่งเข้าไปสามร้อย <laughs> ไอ้ยิง life นี่ไม่ต้องหวังมากนะเอา circle ครับแต่ติด once per turn นะ อ่าน่าจะเป็น แผ่นศิลาชิบหายแล้วการพอมันเยอะเกิน <laughs> ผมชิบหายแล้วเออมันลดแค่ turn เดียวนะ Cracking Dragon นะโอ้ใบใบหนึ่งมาทำไม <laughs> มันมันใช้ได้มันมันใช้ skill ที่สอง skill แรกไม่ได้นะมันจะเป็นแบบ skill ที่สองเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาซ้ำเนี่ยน่าจะเกะกะ เอาไงดีเนาะเพราะว่าผมจะลงตัวของ เอ็ม โฟร์ Blast Spider ไปครับ มา มี skill ถ้าทำลาย monster จะยิง life ศัตรูได้ แล้วเอาไงต่อดี เรามี Desperado ครับ deck เราเสียเปรียบ Magician นะเนี่ย ถ้าเขามีตัวของ ไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ ตัวของไอ้ แพนซิลา ใช้ skill ของ Blast Spider ครับ ทำลายทิ้งไปเลย ฟึบ ฟึบ อ่ะ ตอนนี้เขาไม่มีวงแหวนครับ ผมจะเรียก Desperado ไปไปบุกเลย เอฟเฟกต์ Desperado ครับ ถ้า monster ถูกทำลาย อัญเชิญลงมาได้แบบพิเศษ ผมคิดว่าการ์ดศัตรูน่าจะมีมอบคู่ใบหนึ่ง น่าจะมีเจ๋งๆอ่ะแค่สองใบ แล้วก็ battle ครับ battle ไปเลย เอาอะไรตีก่อนดี ผมจะเอา Desperado ตีก่อนเลยดีกว่า อ้าวเหลือเก้าร้อยมันก็จบเกมครับ ไป Cracking Dragon Direct Attack Cracking Burst เอ้ย Traffical Blast เรียกผิดท่า <laughs> โอเค น่าจะมอบคู่หมดเลยครับ อืม เป็นไง ชนะเพราะ Cosmic Cyclone <laughs> ไม่ได้ชนะเพราะ Cracking นะ ชนะเพราะ Cosmic Cyclone ยิงตัวของวงแหวนทิ้ง หรือ <laughs> ซึ่งคลิปนี้ผมไม่ได้เอามาแกง Magician นะทำไมผมเจอ Magician บ่อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็จบไปเรียบร้อยครับ กับการรีวิว deck Cracking Dragon บวกกับตัวของ Desperado Barrel Dragon นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ต้องนับเป็นชื่อ deck มันด้วยนะ เพราะไม่งั้น <laughs> มี Cracking ตัวเดียวมันไม่ไหวเนอะอ่ะก็ถ้าใครจะเล่นนะ ผมก็แนะนำว่ามี Desperado สามเนี่ยน่าจะดี ก็ใส่ Desperado สามใบ Cracking สองใบอ่ะเพราะว่าสองใบนี้ถ้ามันยืนคู่กันมันก็น่าจะได้เปรียบอยู่ <laughs> ขึ้นคู่กัน เพราะว่าตัว Cracking Dragon เนี่ยถ้ามันไม่เจอ Exceed กับ Link เนี่ยมันได้เปรียบอยู่นะแบบไปเจอ Deck Fusion Deck Synchro เนี่ยมันก็ลดเยอะนะลดเวลละสองร้อยเนี่ยเวลห้าก็ลดพันหนึ่งแต่ไอการยิง life เนี่ยยอมรับว่ามันน้อย มันยิงแค่ครึ่งเดียวนะไม่รู้จะยิงทำไมนะแทบไม่สะกิดเลยถ้าพูดตามตรงนะอ่ะ แล้วก็ Desperado นะอยู่ในบล็อกของ Starter ก็ได้ไปได้สามกล่อง อันนี้ก็จะพยายามย้ำนิดนึงนะแต่ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็ไม่ต้องเล่นหรอกก็ได้ <laughs> เออไม่ต้องเล่นก็ได้นะ ก็ของ Twin Barrel ครับ ได้จากการ craft พ่อค้า Cracking อันนี้อยู่ในบล็อก Barrel Load นะซึ่งผมลืมพูดไปนะอ่าแต่ที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็ตัวของสองใบนี้ครับไอใบนี้จะอยู่ใน starter เหมือนกันปะเอาอ๋ออยู่เยอะเลยเว้ยอ่า ส่วน Spider จะอยู่บล็อกเดียวกับ Desperado แหละอ่ะฮะ ที่เหลือจะเป็นการ์ดสามัญเนอะก็มีไฮแอปโลบอ่า ซึ่งผมยังไม่เคยใช้เลยนะเนี่ย ไซโคนอันนี้ต้องมีนะผมแนะนำเลยเอามาเคลียร์แผงหลัง ยุคนี้มันขาดไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ตัวของฮอกอันนี้เป็นการ์ดหนึ่งใบที่ก็ได้ใช้หลาย deck เหมือนกันนะอยู่ในบล็อกของโอดินเนอะอ่า แล้วก็ Cosmic Cyclone สามารถใส่ไซโคลนสามได้นะ แต่ผมมีไซโคลนแค่ สอง ใบ ก็เลยใส่ Cosmic มา Magic Cylinder อ่าการ์ดมีของเรา มันได้จากรางวัลแจก ยี่สิบห้า ปีเนาะ Mirror Force ก็เป็นตอนแจก หก ปีเนาะอ่า ที่เหลือก็จะเป็นกับดักทั่วไป Vanishing Point อ่าฮะ ตัวของ Bottomless Trap Hole ครับ แล้วก็ Divine Rod อันนี้ค่อนข้างเก่งก็ได้ผมได้ใช้บ่อยเลย <laughs> ในเกม monster นะ เพราะว่า deck เนี้ยมันมีมือเหลืออยู่ไง มือมือมันเหลืออยู่ อ่าเลยสามารถใช้ไปนี้ได้ แล้วก็ไปสุดท้ายครับการ์ดปั๊มเผาเนอะอ่าได้จากไอ้บล็อกสีชั่วบีดเนอะซึ่งไม่ได้เป็นไม่ได้คนใส่สองเนอะอ่าแต่ผมมีใบเดียว Extra Deck ครับก็อย่างที่เห็นครับ ก็ทั่วๆไปนะไม่มีอะไรพิเศษมากอ่าแล้วจริงๆไม่ได้ใช้ด้วยนะถ้าพูดตามตรง <laughs> แทบไม่ได้ใช้เลย จะมีแมงมุมมั่งที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งอ่าอาจจะน่าจะมีโอกาสได้ใช้เยอะสุดแหละเพราะเป็นการรีมูฟอืม แล้วก็เรื่อง skill ครับ skill Name of Hanoi เนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับ เราใช้แค่ skill แรกพอก็คือลง Cracking แต่ก็เป็นไม่ต้องสั่งเวยส่วน step สอง step สามเนี่ยช่างมันครับ ไม่ต้องใช้หรอก <laughs> จะแค่เอฟเฟกแรกพอแล้วอ่า เพราะว่าไอ้แฮกเวเวิร์นกับแจ็คไอ้เนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ โอเค ก็คงประมาณนี้แล้วแหละถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอคลิปต่อไปนะ